ถ้าคิดจะลงทุนเนี่ยอย่าเชื่อข่าวลือเชียวนะครับ ล่าสุดเนี่ยสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่พัทยาเนี่ยนะครับสับขาหลอกฮะหลอกว่าจะย้ายที่นะครับทำนักลงทุนนักเก็งกำไรหลังแอ่นตัวเกร็งกันเป็นแถวเลยนะครับจะเป็นไงผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ในช่อง Property Property Expert ที่มาพูดคุยถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันครับในวันนี้จะขอพูดถึงเทคนิคการลงทุนหรือว่าคนที่ลงทุนแนวเก็งกำไรนะครับระวังจะตัวเกร็งได้นะครับเพราะว่าเรื่องของข่าวลือครับก่อนอื่นที่จะไปเรื่องของข่าวการย้ายสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่แถวภาคตะวันออกเนี่ยนะที่เป็นข่าวลือทำให้นักลงทุนตัวเกร็งตัวแข็งกันเป็นแถวเนี่ยจะขอเกริ่นเรื่องราวของผมนิดนึงนะครับเมื่อมาหลายปีก่อนเนี่ยนะครับผมได้ลงทุนที่พัทยามาครับด้วยความที่ยังเด็กเนี่ยแล้วก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะครับนั่นคือโครงการที่มีบ่อน้ำอยู่ข้างหน้าตรงนี้ครับคือโครงการคอนโดครับแล้วก็มีตึกอยู่สามตึกครับตอนนั้นเนี่ยมีข่าวลือว่าไอ้บ่อน้ำข้างหน้าเนี่ยนะครับจะทำเป็นห้างครับเพราะว่าขุดบ่อเอาไว้แล้วเดี๋ยวทำชั้นใต้ดินทำเป็นตึกเป็นห้างมาเลยแล้วข้างหลังเนี่ยก็ทำเป็นสวนสวนตีกอล์ฟอะไรพวกนี้ครับโอ้โหโครงการนี้ดูยอดเยี่ยมมากดูอลังการมากจะมีโปรเจกต์เมกะโปรเจกต์มาขึ้นข้างหน้าโครงการอย่างนี้ซื้อดีไหมฮะก็ต้องจัดทุกราคาถูกไหมครับผมก็เลยจัดมาหลายห้องเลยประมาณสามห้องครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับโครงการนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นครับตอนนี้ยังเป็นบ่อน้ำสวยงามเหมือนเดิมนะครับและข้างหลังเนี่ยก็ยังไม่ใช่เป็นสนามกอล์ฟที่จะดูสวยงามอะไรอย่างที่คาดหวังนะครับซึ่งเนี่ยก็ไม่โทษใครเนาะก็ต้องโทษตัวเองที่แบบให้เราเชื่อในข่าวลือไงครับว่าอ๋อเดี๋ยวก็มานะเดี๋ยวคนจะมีโครงการนั้นเข้ามาทาง ฝ่ายนู้นจะมีนู่นนี่เข้ามาซึ่งก็อาจจะจริงแล้วก็อาจจะไม่จริงก็ได้นะครับแต่คุณต้องอย่าลืมว่าเวลาที่มีคนบางคนที่อยากจะขายของให้กับคุณเนี่ยนะครับเขาก็ต้องพยายามอ้างโครงการในอนาคตอยู่แล้วนะครับและส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไม่จริงครับพวกข่าวลือพวกนี้เนี่ยมันขายได้ครับมันมีความหวังไงเช่นถ้าคุณจะลงทุนในเชิงเก็งกำไรเนี่ยเราคนก็มีมาที่ว่าซื้อวันนี้พรุ่งนี้ขึ้นพรุ่งนี้ขึ้นหรือว่าในอนาคตขึ้นเนี่ยมาจากอะไรก็อาจจะโครงสร้างพื้นฐานอาจจะโอ้เดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าผ่านเส้นนี้นะหรือว่าจะมีโครงการห้างขึ้นนะทุกคนที่แบบแหมนอกสถานที่หรือไม่รู้เนี่ยนะครับก็เรียบร้อยครับเสร็จครับโดน ขายฝันขายไอเดียกันไปเลยนะครับซึ่งวันนี้จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เป็นบิ๊กเบิ้มอีกอันหนึ่งนะฮะที่ทำให้ผมย้อนกลับไปถึงตอนที่ลงทุนในช่วงแรกๆนะครับนั่นคือเรื่องราวของรถไฟฟ้าความเร็วสูงครับซึ่งข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือธรรมดานะครับเพราะเป็นข่าวที่ลงในช่องสื่อหลักเยอะมากแล้วคนก็พูดให้แซดว่า CP นะครับจะย้ายสถานี High Speed Train สามสนามบินเนี่ยนะครับจะย้ายไปครับแล้วทำให้พัทยาเนี่ยวุ่นหรือแผนการทำโมโนเรลหรือการทำรถไฟฟ้าในส่วนของชุมชนในส่วนของตัวเมืองเองครับก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่โตนะแต่คนก็ทราบว่า CP เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ประมูลนะครับรถไฟฟ้าความเร็วสูงสามสนามบินไปได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีแผนจะสร้างตั้งแต่ทางมักกะสันนะครับแล้วก็ยาวไปเลยนะฮะไปฉะเชิงเทรา ระยองนะครับไปพัทยาไปศรีราชาไปชลบุรีครับแต่ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับทาง CP ก็มีข่าวว่าจะย้ายสถานีครับทำให้พัทยาเนี่ยวุ่นเลยนะครับหรือแผนรถไฟฟ้าของตัวเองใหม่หมดเลยนะครับทางท่านนายกก็บอกว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของทางผู้ลงทุนน่ะ เขาก็เลือกที่จะลงทุนตรงไหนก็ได้และทางเราเองก็มีหน้าที่ที่จะ สร้างรถไฟฟ้าของเราเนี่ยนะครับให้ตามนะครับให้วันแผนที่แบบร่วมมือกันน่ะเชื่อมโยงกันกันจะได้แบบว่าไม่ต้องนะกระโดดไปกระโดดมาไร้รอยต่อไปเลยนะครับซึ่งการที่ออกข่าวลือแบบนี้นี่นะครับก็เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็คือเรื่องของการไปสร้างเมืองใหม่เนี่ยก็อ้างว่าตอนนี้เนี่ยทางเมืองเก่าเนี่ยหรือตัวเมืองพัทยาที่เป็นสถานีของ high speed train ตรงพัทยาเนี่ยนะครับมันคับแคบครับมันมีที่ดินน้อยเกินไปหน่อยนะครับก็เลยอยากจะให้ ย้ายออกไปข้างนอกนะครับมีพื้นที่ดินมากนะครับ ตรงใช้พลิกแผนเนี่ยครับเนี่ยมีการบอกว่า สกพอเนี่ยนะครับพลิกแผนใช้ที่ดินสปกโอ้โหสปกเลยนะตั้งเมืองใหม่ เจ็ดหมื่น ไร่ชี้ต้นทุนต่ำรวมแปลงง่ายจ่อดึงเอกชนรายใหญ่ร่วมทุน พี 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 นะครับเผยสถานี high speed นอกเมืองเนี่ยดีกว่าแออัดที่พัทยานะครับคือเรื่องของเรื่องคือในพัทยาเนี่ยหลายคนก็รู้ว่ามันก็เป็นเมืองที่ที่ดินค่อนข้างแพงที่ดินค่อนข้างมีจำกัดถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการจะทำเมืองสร้างเมืองใหญ่เนี่ยตรง station ตรงพัทยาเนี่ยอาจจะเหนื่อยอาจจะยากนะครับก็เลยมีข่าวลือแล้วกันผมเรียกว่าข่าวลือก่อนนะไม่เรียกว่าข่าวจริงเดี๋ยวคนฟังผมแล้วแหมไปคิดว่าเป็นตุกเป็นตะนะครับว่าจะย้ายเมืองออกไปข้างนอกครับซึ่งห่างไปกว่านั้นเนี่ยประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับซึ่งถ้าหากดูที่แผนที่เนี่ยนะครับตรงจุดเดิมเนี่ยตรงแถวแถวพัทยาเนี่ยครับผมขอจิ้มมั่วๆนะไม่รู้ว่าตอนไหนนะแต่เมืองพัทยาอยู่แถวๆนี้ครับแล้วก็เลยออกไปประมาณสิบห้ากิโลเมตรเนี่ยตรงเกือบจะถึงสวนนงนุชเนี่ยครับนี่คือสวนนงนุชนะครับก็อยู่แถวๆประมาณนี้ครับแต่เห็นว่าตรงนี้ชุมชนเองก็ยังถือว่าเบาบางนะเบาบางกว่าในโซนที่เป็นตัวเมืองพัทยาค่อนข้างเยอะเลยครับซึ่งการที่ชุมชนเบาบางเนี่ยก็มีอยู่หลายมุมมองที่จะมองได้นะอย่างแรกเลยก็คือว่าพื้นที่ดินยังเหลือเยอะสบกงสบกตามที่ในข่าวบอกกันนะครับว่าอ๋อมารวมแปลงง่ายแปลงใหญ่พัฒนาโครงการเมกะซิตี้ได้เลยนะครับส่วนในพัทยาเนี่ยมันก็อย่างที่บอกครับก็คนเยอะครับเนี่ยคนแน่นอึกเลยนะฮะ ก็การสร้างเมืองใหม่ก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับซึ่งแหมก็เรามีเหตุมีเหตุผลเหมือนกันนะไม่ได้ไม่มีเหตุผลสักทีเดียวครับแต่ข่าวที่ทำให้นักเก็งกำไรเนี่ยตายสนิทเลยครับจากข่าวที่บอกว่ายอมรับว่าที่ดินในพัทยาเนี่ยนะครับในตัวเมืองเนี่ยขายไม่ออกจำนวนมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรก็คนจะย้ายพี่ก็สถานีจะย้ายไปข้างนอกแล้วเนี่ยนะครับราคาที่ดินเนี่ยตอนที่สถานีจะมาเนี่ยคนก็เก็งกำไรกันเลยจากเมื่อก่อนเนี่ยราคาเพียง สองถึงสาม ล้านบาทกลายเป็น แปดถึงสิบ ล้านบาทแล้วนะครับโอ้โหพวกสถานีศรีราชาเองก็เช่นเดียวกันเนาะมันก็เลยทำให้ต้องย้ายเมืองไงก็ราคามันแพงอะไรเงี้ยนะครับต่อมาไม่นานนะครับก็มีการออกมาปัดข่าวลือนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการสับขาหลอกนะยังมองว่า CP เนี่ยยังยึดที่มั่นสถานีพัทยาเดิมอยู่นะครับเชื่อมระบบ รองขนส่งรองมีวัดเวนคืนให้ทำไมต้องย้ายสถานีนะครับซึ่งคำพูดนี้ก็ออกจากปากคนที่น่าเชื่อถือนะครับนั่นคือของทาง รฟทนะครับก็รถไฟฟ้าของประเทศไทยครับในข่าวบอกว่าตอนนี้มีดราม่าข่าวโคมลอยเรื่อง CP ขอย้ายสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยออกจากเมืองนะครับซึ่งแหล่งข่าวของรฟทเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากพื้นที่รอบสถานีพัทยาเนี่ยเป็นผลการศึกษาของสำนักงานนโยบายมีพื้นที่พัฒนา ที โอ ดี เนี่ยครับหรือว่าพื้นที่บริเวณรอบสถานีรถไฟเนี่ยประมาณสองร้อยไร่เท่านั้นทำให้หลายคนเนี่ยจึงทึกทักเอาเองนะว่า CP เนี่ยต้องการจะย้ายที่ขนาดใหญ่มากกว่านะครับและมีการบอกอีกนะครับว่าที่ดินในพัทยาเนี่ยมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าสิบล้านบาทนะครับจึงเกิดเหตุการณ์ปล่อยข่าวนี้ขึ้นมาว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าจะย้ายไปนอกเมืองนะทำให้ราคาที่ดินในเมืองเนี่ยราคาร่วงลงมานะครับแล้วก็เป็นเหตุผลทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับเจ้าของเจ้าสัวต่างๆเนี่ยนะครับ กว้านซื้อที่ดินแบบแผนซ้อนแผนเลยครับเพื่อเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำข่าวลือนี้นะครับเป็นการทุบราคาที่ดินในตัวเมืองพัทยานะครับสำนักเก็งกำไรหลายคนที่มองว่าโอ้ยเก็งกำไรจากสองล้านไปถึงสิบล้านในตัวเมืองพัทยาเนี่ยนะครับแล้วพอข่าวนี้ออกมาว่า CP จะย้ายสถานีเนี่ยราคาเนี่ยร่วงเลยครับทำให้นักลงทุนหรือว่าเรียกว่า landlord ไหมหรือเรียกว่านายหน้าที่ดินหรือคนฉวยโอกาสนั่นแหละนะครับอาจจะมีส่วนเสียกับข่าวหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่าเขาก็กว้านซื้อที่ดินในเมืองหลังจากราคาร่วงจากข่าวลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอีกทั้งทางรฟทเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยก็บอกอีกว่า CP ไม่ได้มาเจรจาจะย้ายสถานีอะไรเลยนะครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่ make sense อย่างยิ่งครับเพราะว่าถ้าคุณเนี่ยไปสร้างสถานีเก่าเนี่ยทางรถไฟเนี่ยเขาได้เวนคืนพื้นที่กว่าสองร้อยไร่เอาไว้แล้วนะครับคุณก็สร้างในพื้นที่สองร้อยไร่ได้เลยนะครับแต่ถ้าคุณออกไปไกลๆอย่างที่ไปถึงสวนนงนุชเลยเนี่ยที่แบบไกลลิบตาเนี่ยเฮ้ยอันนั้นไม่อยู่ในแผนของรถไฟฟ้าเลยนะคุณต้องไปเวนคืนเองหมดนะคุณต้องจ่ายเงินเองอ่ะที่ดินของคุณอ่ะใครจะไปทำอย่างนั้นครับประกอบกับว่าการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับการสร้างรถไฟเนี่ยมันเป็นการขนส่งขนาดใหญ่ดังนั้นมันต้องมีมวลชนครับการไปสร้างในป่าเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะให้ใครขึ้นเอ่อรถไฟฟ้าคุณครับต้นไม้เลยฮะจะส่งต้นไม้กันข้ามประเทศเลยครับก็คงจะไม่ใช่ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการสร้างสถานีตรงตรงเมืองพัทยาเนี่ยมันจะดูคุ้มค่ากว่าในการมีคนใช้นะครับแล้วก็ได้ประโยชน์กับประเทศมากกว่ามากๆเลยครับนั่นจะเห็นภาพว่าเฮ้ยการสร้างสถานีออกไปข้างนอกเนี่ยมันดูไม่ make sense เอาซะเลยนะแต่ว่าการปล่อยข่าวมันก็เกิดขึ้นราคาก็ร่วงจริงหรือว่าการเปลี่ยนมือซื้อขายกันเก็งกำไรกันในเมืองจริงๆนะครับซึ่งนี่ผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าเวลาที่ข่าวโครงสร้างพื้นฐานมาเนี่ยมันจะชิปราคาของอสังหาเนี่ยก้าวกระโดดเลยครับตอนนี้ภาพตอนนี้เป็นที่เปล่าๆเนี่ยนะฮะอยู่ดีมีถนนตัดผ่านราคาขึ้นไหมครับขึ้นครับแต่นี่ไม่ใช่แค่ที่ดินไม่ใช่แค่ถนนตัดผ่านนะแต่มันคือรถไฟฟ้าตัดผ่านและไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าตัดผ่านนะครับเป็นสถานีด้วยไม่ใช่สถานีเป็นเขาเรียกว่า ที โอ ดี นะครับหมายถึงว่าเป็นพื้นที่พัฒนารถไฟฟ้าโดยรอบนะครับเป็นเหมือนแบบเป็นเมืองเล็กๆขึ้นมาเลยโดยขนาดประมาณสองร้อยไร่นะครับอันนี้ถือว่าใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนเมืองใหม่ที่จะอยู่ในตรงสถานีเลยมี commercial area อาจจะมีนักท่องเที่ยวมีชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยโอ้โหเราคาดไม่ออกเลยว่าราคาของที่ดินจะพุ่งไปขนาดไหนนะครับซึ่งล่าสุดก็บอกว่าจากสองล้านเป็นสิบล้านขึ้นมาห้าเท่าภายในไม่กี่ปีนะครับแล้วก็มีการปล่อยข่าวลือทุบราคาอีกแล้วก็มีการกว้านซื้ออีกเนี่ยนะครับผมถึงบอกว่าบางครั้งข่าวลือเนี่ยอย่าคิดว่าเป็นข่าวลืออย่างเดียวมันมี something wrong มันมีบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังการปล่อยทั้งข่าวดีทั้งข่าวไม่ดีอย่างที่ผมเคยเจอเนี่ยว่าเดี๋ยวจะทำเป็นห้างนะเดี๋ยวจะมีสนามกอล์ฟนะบางครั้งมันต้องฟังว่าคนที่พูดมีส่วนส่วนเสียอะไรหรือว่าเขามีผลประโยชน์ซ้อนทับอะไรอย่างไงนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยไม่ได้ลงทุนผิดพลาดไม่ได้ขายหมูหรือไม่ได้โดนทุบราคาขายถูกขายแพงอะไรแบบนี้นะครับก็สุดคลิปนี้คุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเนี่ยนะครับการปล่อยข่าวลือหรือว่าการสร้างข่าวโครงสร้างพื้นฐานอะไรพวกนี้มันทำให้ราคาอสังหาเนี่ยค่อนข้างปั่นป่วนนะครับเพราะอสังหาเนี่ยมันย้ายที่ไม่ได้นะครับการที่มันจะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าจะมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรมาลงรถไฟฟ้าสนามบินห้างมาเปิดเนี่ยพวกนี้เป็นข่าวลือคลาสสิกที่ใช้ได้เสมอแหละนะครับซึ่งผมเองก็โดนมาแล้วนะฮะจนถึงวันนี้ห้างยังไม่ขึ้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับให้ต้องมองไปชัดเจนว่าคนที่ปล่อยข่าวลือมีส่วนส่วนเสียอะไรและคุณเป็นนักลงทุนนะครับเราไม่สามารถลงทุนในท่ามกลางข่าวลืออย่างเดียวได้เพราะว่าอสังหามันสภาพคล่องต่ำครับถ้าคุณแบบฟังข่าวแล้วตื่นตระหนกกลัวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้คุณขายได้ถูกครับเพราะคุณอยากจะขายราคาปกตินั่นแหละแต่เข้าใจไหมครับว่าสภาพคล่องมันต่ำถ้าคุณร้อนเงินอยากจะขายคุณต้องขายที่ถูกนั้นก็เกิดโอกาสที่ทำให้แบบ discount มากๆหรือว่าเกิดการทุบราคาเกิดการกว้านซื้อใช้ข่าวลือเป็นต้นเหตุก็ได้นะครับสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้เข้าใจนะว่าข่าวลือมีผลประโยชน์ซ้อนทับนะครับถ้าดินข่าวเลยต้องระวังให้ดีต้องคิดให้เยอะๆนะครับและอย่างนึงถ้าคุณไปลงทุนอยู่นอกสถานที่ไปดินแดนที่คุณไม่รู้จักเนี่ยอันนี้ต้องดูดีๆเลยนะครับอย่างผมไปลงพัทยาเองเนี่ยเราไม่เก๋าเราไม่เก่งไงก็นะอาจจะพลาดข่าวสารจริงๆเท็จแค่ไหนอาจจะไม่รู้ได้นะครับก็ฝากวันนี้นะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Pop เปิด Property Expert มาโดยตลอดนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นั้นกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ